เท่ไหม MT-15 โฉมล่าสุดนะ อันนี้โฉมล่าสุด นี่ไงถ่ายเพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย อ่ะดับเครื่องก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง นี่มามุมนี้ ใส่กิ๊กเลยไหม อันนี้เขาเรียกมันสีอะไรนะเนี่ย สีเขียวนะ
ออกฟ้าๆนะ
ในเล่มน่าจะเป็นสีเขียวนะ เป็นไงเงาวาบเลย ดูนี่ดู
ทำไมมันใสแท้
สเตอร์โซ่สเตอร์เดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่ เป็นไงใสไหม
ดูครับ
คันนี้ เจ้าของโสด ไม่มีคนซ้อนท้าย
ดูซอกดูอะไรครับ
มาฝั่งนี้หน่อย
ดอกยาง
ใส่ทุกจุดจริงๆนะครับ ไม่มีรอยไม่มีร่องมีรอยนะครับ นี่ดูนี่
เอาเดี๋ยว
นี่ครับใส่ทุกจุดจริงๆเลยนะครับ
ดูไม่
ดูคอท่อดิ ดำปีเลยอะนะ ไม่มีไหมเลยนะครับ
นี่ดูกุญแจ แจสองดอก
กุญแจ2ดอกนะครับ คันนี้ใช้งานมา 2,000 กว่าโลนะครับ
ดูเลขใหม่ ดูเลขใหม่กันเลย เอา
คันนี้รถ
กุญแจขัดกัน
7 เดือนนะครับ คันนี้รถออกได้ประมาณเนี่ยกำลังจะ7 เดือนนะครับ นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่า คันนี้รถ7 เดือนนะ เพิ่งออกมาได้7 เดือนนะใช้งานจริงประมาณสัก5
อย่างก็ได้รถใหม่
เดือนนี่แหละครับ นี่ใส่ทุกมุมจริงๆนะครับผม
ดูผ้าเบรก ผ้าเบรก
ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะครับผม ใสทุกจุดจริงๆนะครับผม
ดูเครื่องฝั่งนี้หน่อย
ตรงนี้ไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ก็แค่ 2,000 กิโลเองแทบไม่ได้ใช้นะครับรถ โอเค คันนี้ บอกราคาเลยแล้วกันนะครับ ราคา
จำไม่ได้
<laughs> คันนี้ราคา 64,000 บาท ถ้ามือหนึ่งก็ราคาร่วมแสนนะครับคันนี้ ถูกลงเยอะนะครับ 64,000 บาท รถออกมาได้ กำลังจะ7 เดือนแล้วครับคันนี้ โฉม
แทบไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ใช่แทบไม่ได้ใช้นะ
ผมล่าสุ ดเนาะ
ใช่โฉมล่าสุดนะครับ โอเคถือกล้องให้หน่อย
โคตรหล่อนะครับ
คนหรือรถ
ไม่ใช่คนนะครับรถ ตัวจริงนี่โคตรสวยนะครับรถสวยมากๆเลย สีนี่น่ะสวย สวยนะครับสี
บอกแข็งตักเลยอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ 64,000 บาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับ โอเค ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ